วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยตากกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่เนยลงไปในอ่างผสมค่ะ จากนั้นตีด้วยความเร็วกลางนะคะ พอเนยเริ่มข้นขึ้น ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ทยอยใส่ทีละนิดจนหมดนะคะ จากนั้นตีจนน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ และเนยเริ่มข้นขึ้นค่ะ จากนั้นทยอยใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ทยอยใส่ลงไปทีละฟองนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ ทยอยใส่ทีละนิดนะคะ สลับกับส่วนผสมของแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นตีจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ค่อยๆเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ตีจนส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่กล้วยตากที่เราหั่นไว้ค่ะ ลงไปในอ่างผสมนะคะ ใช้พายยางค่อยๆตะล่อมค่ะ ให้กล้วยตากเข้ากันดีกับเนื้อเค้กนะคะ จากนั้นเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เป็นระยะเวลาสิบนา เป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เราจะใช้การอบแบบรองน้ำนะคะ จากนั้นนำมาตัดนะคะ ชิ้นละประมาณ จากนั้นนำมาตัดขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เค้กกล้วยตากค่ะ